เดี๋ยวเสียงดังไป เสียงใหม่ เอาเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ว่าทาวันนี้เนาะ สตูเคนบอสเตล ที่เราทำฉลองหกสิบซับดิ คืออันนี้นะครับทุกคนอย่าลืม แต่ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการทำซีรีส์ ที่อยู่ใน Single City นั่นเอง ซึ่งวิธีการสร้างนะครับ สร้างเมืองใหม่ seed เอาวันนี้เนาะ ทอยลูกเต๋าไปก็ได้ โห มีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยแหละ เขาจะทำ seed แบบนี้ built in seed เนาะ ในคลิปเนี้ยนะครับ จะเป็นการสร้างอันนี้ละกัน เอาอะไรดีอ่ะ จะได้เอาเป็นเกาะไปเลย นั่นก็คือซีด อันนี้คือแผนที่ของประเทศนาอูรู ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีป ออสเตรเลีย เป็นประเทศเกาะ เล็กๆนะ นี่ แฟลตเนาะ ใส่ข้อมูลไปด้วย ใส่ข้อมูลไป ใช่ไหม ไม่ต้องมี อ๋อแม่น้ำมี เอา ส่วนอันนี้นะครับ ไม่มีเลย มันไม่ต้องเอาดิ ก็ต้องไม่มี ไม่ต้องมีของตกแต่ง ไม่ต้องมีต้นไม้ เมืองชื่อเมืองเวกา เราได้อยู่ในเมืองที่มันเป็นเมืองนาอูรูไง มันก็เมืองนาอูรูอยู่แล้วก็ต้องเป็นอะไร หรือเป็นเมืองอะไรเนี่ย มา ก่อนอื่น อันนี้เราอยู่โหมด sandbox มา ก่อนอื่นนะครับ จะต้องแบ่งโซนก่อน จะต้องรอสร้างเลยทีเดียว ไม่ใช่ แบ่งโซน นี่ โซนเนี้ยนะครับ โซนข้างบนนะครับ ก็จะเป็น downtown ส่วนโซนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นต่ำ ก็การก็จะสูงไปเรื่อยๆ ซึ่งจุดแรกนะครับ ขอมาตั้งถิ่นฐานกันตรงนี้ พื้นที่เขตอุตสาหกรรมก็จะมีแค่โซนนี้ของเราล้วน นี่ นอกนั้นล้วนๆแล้วเป็นเขตที่อยู่อาศัยหมดเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะตั้งถิ่นฐานตรงนี้ ฉะนั้นมา ก่อนอื่นถนนลาดยาง จะสร้างถนนรอบๆเลยนะ ทางด่วน เอาอะไรดีทีเนี้ย เอาอะไรดีล่ะ ถนนหลวง วันเว มา เออ Theotown เขาขับชิดขวาไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้ขับชิดซ้ายแบบประเทศเรานะ ไม่ต้องสร้างให้ไกล เราก็ต้องสร้าง มา พร้อมที่จะสร้าง เออ ยังสร้างไม่ครบดิ เพราะเราเหลือนี่ ล้วนๆแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะสร้าง สองปีของเกม สองปีต้องได้ ให้ตรงตามจำนวนเป้าหมายที่กำหนด เรางงไหมเนี่ย เออ สร้างแค่ไหนก็สร้างแค่นั้น เฮ้ย สร้างผิด ทำลายเลยครับ สร้างผิดก็ต้องทำลาย ส่วนตรงนี้ทุบออก นะ แกพร้อมสร้างเลยนะครับ พร้อมสร้าง ตรงนี้ก็จะทำสวน สาธารณะ ฮะ ถนนใหญ่ มา พร้อมที่จะสร้าง วันคลิปปีนี้นะครับ จะเป็นการปีนี้ของเกม จะเป็นการสร้างหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆ พร้อมกับ ก่อนเดือนสามของเกมนี้ต้องรีบสร้าง โดยวิธีการ ก่อนอื่นไฟฟ้าน้ำประปาก่อนเลยอันดับแรก นี่ ฮะ เหมือนเจออะไร อ๋อ นิวเคลียร์ <laughs> แล้วก็น้ำประปา ใช้ด้วย น้ำประปา เริ่มสร้างบ้านเลยนะ เราต้องรีบสร้าง ตรงนี้ยกเลิก ยกเลิกเขตก่อสร้าง ยังไม่ต้องใช้ แล้วก็ต่อท่อประปาไป ยังไม่มีการต้องการสิ่งใด มา ตรงนี้เขาต้องการเขตพาณิชย์ แล้วก็ต้องสร้างให้นี้นะครับ ห่างไป หกบล็อก ตรงนี้จะสร้างเขตอุตสาหกรรม สร้างให้ดี มันมีมลพิษนะ จะไม่มีพวกย้อนศรใดๆทั้งสิ้น โซนข้างบนดาวเท้านะ ส่วนข้างล่างดูให้ดี กะให้มันพอดี กะให้มันพอดี ตรงทางซ้ายสุดเป็นสนามบิน อ่า ต้องการที่อยู่อาศัยมา ของโซน กับนิคมอุตสาหกรรมอีก ต่อไป สถานีดับเพลิงมา แย่งเขตพาณิชย์ซะเลย บริการกรมตำรวจ โรงพยาบาลขนาดใหญ่ โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะ ตรงนี้เถอะดีแล้ว วันนี้จะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสอง อ่าต้องการนิคมอุตสาหกรรม อ้อลืมอะไรต้องต่อท่อประปา ลืมพลาด ต้องต่อให้ครบทุกส่วน ไม่งั้นจะมีน้ำประปาที่ไม่ไหล มา กำลังไฟฟ้าเริ่มเหลือน้อย สร้างนี้เถอะ ตอนนี้มีแต่ ตอนนี้ต้องการเขตที่อยู่อาศัย มา เช็ค กดตรงรูปตา เช็คอันนี้ครับเช็คไฟฟ้าใช้ไหม ไฟฟ้าใช้ไหม น้ำประปาไหลไหม เช็คให้ดี ระดับมลภาวะไปถึงที่อยู่อาศัยไหม สีแดงนะเสียงรบกวน สาธารณสุข ยังไม่เสร็จ ความครอบคลุมด้านตำรวจครบ ด้านดับเพลิงอ่ะครบ สวนไม่มี กีฬายังไม่มี นอกนั้นยังไม่มีหมด ไม่มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อย เรียบร้อย รอก่อนดิ ตอนนี้ต้องการเขตพาณิชย์ ต้องการเขตพาณิชย์ จัดไปครับ สองโซน ประชากร สี่ร้อยสิบสอง คนแล้วครับ ก่อนอื่นสายไฟฟ้า มา เดือนหก อ่าต้องการ สร้างขยะไปเลยครับ มายินดีต้อนรับอะไรตอนนี้เนี่ย อ๋อ ต้องการเยอะนี่นะ จัดไปครับ เป็นเมือง เมืองเปรียบเสมือน เทศนาอูรู จัดไปครับสามโซน ตรงนี้อีก นี่ครับ ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะ ลืมบอก ต้องเช็คตรงนี้ นี่ นิคมอุตสาหกรรมยังต้องการไม่ครบ เช็คตรงนี้ด้วยครับทุกคน สถิติ สถานะภาพรวมของเมือง ชื่อเมืองเวก้าผู้สร้างไม่รู้ ซีดนาอูรูเจ็ดแปดแปดเก้าหกผลแซนด์บ็อกซ์ ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นต่ำ วง ดูเช็คไฟฟ้าเป็นหลัก หกสิบสอง มา ร้อยห้าห้าใช่ไหม ตรงนี้ การศึกษา ต้องการห้าสิบสองคน เป๊ะ มา เดี๋ยว เดี๋ยวมาสร้างอันนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องการและเหลือแต่ที่อยู่อาศัย รอก่อน อันนี้เขาต้องการอะไรเนี่ย ดูให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะสร้าง ต่อไปนะครับ สร้างนี้ครับทุกคน มา สร้างอะไรนะ การกำจัด เสีย บ่อขยะ อันนี้เขาเรียกว่าบ่อขยะ นี่ มันจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง อ่า อย่าลืมนะ เช็คให้ดี ต้องการอีกครับ ต้องการอีก จัดไป กังหันลม นับไม่ถ้วน อย่าลืมนะ ฟังให้ดีนะ การสร้างน้ำประปาเนี่ยทุกคน ยกเว้นท่อน้ำทิ้ง ห้ามสร้าง ในโซน มลพิษ หรือ ห้ามสร้างในโซนมลพิษ เพราะว่าผู้ใช้อ่ะ อาจจะป่วย จากนั้น ต่อท่อไว้รอเลยครับทุกคน เราสร้างถนนแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่า ต้องการเขตอุตสาหกรรมจัดไป เออ อ๋อ ลืม ลืมมีตรงนี้ดิ ตอนนี้นะครับ ความต้องการดูให้ดี ใช่ ภาษี แปดสิบเจ็ดจุดสาม หรอ ต้องเพิ่มให้มันพอดี อ้าว เยอะ ต้องเพิ่มให้มันเป๊ะๆ เพิ่มภาษีตามนี้นะ มันดีไหม ใช่ไหม อ้าว ลดลงเฉย เฮ้ย มันก็ลดภาษีลงบ้างดี นั่นไง ภาษี แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เพิ่มภาษีก่อน เพิ่มภาษียัง ถูกไหม นั่นไง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และตอนนี้ ต้องลดลง อ้าว ก็ยังเหมือนเดิมอีก <laughs> ภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ อ้าว เจ็ดจุดห้า แล้วมันดีเหรอ อ้าว ลดลงไหม เหมือนเดิมอยู่ดี ตรงนี้ไม่มีท่อประปา มาจัดไป จัดหนักจัดเต็ม ภาษี อ้าว ลดลง อ๋อ มันยังไงอะ อ๋อ หกจุดห้าถึงแปดจุดศูนย์ หกจุดห้าถึงแปดจุดศูนย์ นั่นไง เจ็ดจุดห้า มา ดีไหม อ้าว นั่นไง นั่นไง ถูกไหม ตอนนี้แปดสิบสามจุดห้า ต้องการโซนนี้ครับ เช็คอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปศึกษาภาษีแป๊บหนึ่ง มา อ้าว ภาษีสูงเกินไป ผู้คนออกนอกเมืองแน่ ตอนนี้ แปดสิบสามจุดสี่ รีบเร่งและ เช็คภาษีก่อน เฮ้ย พอดีไหม มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่ม เกษตรกรรม ต้องกว้างๆ นี่พื้นที่เท่านี้ สร้างไปเลยครับ ทุกเกษตรกรรมอันยิ่งใหญ่ ส่วนตรงนี้นะครับ เขาต้องการแล้ว แล้วก็ต้องสร้าง แล้วก็ต้องเช็คอันนี้ด้วย เช็คว่ามี สาธารณสุข ความครอบคลุมด้านตำรวจ มา สร้างไปเลยครับ แล้วก็ อ่า ดับเพลิงก็ยังไม่มี สร้างต่อ อ้าว มา ตรงนี้ท่อประปา ต้องการทั้งสามเลยครับ มา ต้องการทั้งสาม มา ต่อไปการศึกษา ด้าน การศึกษาส่งเสริมด้วย ต้องเช็คด้านการศึกษา ความต้องการ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าถึงแล้วศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี้อะไรบ้างเนี่ย ไหน การศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่นี่ไหม กำลังไฟฟ้าเริ่มเหลือน้อยแล้ว รอบนี้นะครับจะเป็นการสร้างโรงไฟฟ้า รูปแบบแก๊สธรรมชาติ ต้องรัดไปหน่อย ทางลัดหน่อย ต่อไปเป็นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะก็ เริ่มสร้างสวนสาธารณะแล้วนะ ทุกคน มาสวนต้นไม้ รีบๆ เร่งๆ ตรงนี้ก็สร้างลานกิจกรรม หมดหรือยัง อ้าว เฮ้ย อ๋อ นั่นไง นั่นไง มา นี่แหละ เหตุผลของความรีบ มา เดี๋ยว มาต่อกันที่ โห เต็มเพียบ ต้องการกันเต็มเพียบ ต้องการกันเต็มเพียบ สร้างเลยครับทีเนี้ย เต็มแล้ว นั่นไง รีบสร้างทำไม แล้วก็โดนไฟไหม้หรอก ถ้าประปาไม่พอก็เพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ยแหละ มา เมืองแค่นี้แหละคลิปจบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บายบาย